สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันอังคารที่ 19 สิงหาคม 2025 กันอีกครั้งนะครับ ผู้ใดที่ล้ำหน้าไปและไม่ดำรงอยู่ในคำสอนของพระคริสต์ ผู้ที่ไม่พอใจในสิ่งที่พระองค์ได้สอน ผู้นั้นไม่มีพระเจ้า ในพระธรรม2 ยอห์นบทที่ 1 ข้อที่ 9 ได้บอกว่า ผู้ใดที่ล้ำหน้าไปและไม่ดำรงอยู่ในคำสอนของพระคริสต์ ผู้ที่ไม่พอใจในสิ่งที่พระองค์ได้สอน ผู้นั้นไม่มีพระเจ้า แต่ผู้ที่ดำรงอยู่ในคำสอนนั้น เขามีทั้งพระบิดาและพระบุตร ในบริบทนี้อาจารย์ยอห์นกำลังเตือนให้พี่น้องผู้เชื่อ ระมัดระวังคนสอน คนประกาศเท็จ ที่เป็นศัตรูต่อความจริงของพระเยซูคริสต์ ผู้ที่ไม่มีความพอใจในสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้สอน ได้ประกาศไว้ โดยเพิ่มเติมสิ่งที่ไม่เข้าใจ โดยอ้างว่าเป็นวิชาความรู้ที่ลี้ลับในโลกวิญญาณ ที่ตัวเองหลงเชื่ออยู่ว่าเป็นความจริง แต่ที่แท้จริงเป็นความเท็จทั้งปวง อาจารย์ยอห์นเตือนให้พี่น้องคริสเตียนระมัดระวังข้อมูลความเท็จของคนเหล่านี้ โดยหนุนใจให้ยึดมั่นในความจริงของข่าวดีแห่งพระคุณ และคำสอนของพระเยซูที่ไม่ได้ถูกซ่อนอยู่หรือลี้ลับ แต่ซึ่งได้แสดงให้เห็นแล้วว่า ความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้ามีรากฐานอยู่ในความจริงของพระคำของพระคริสต์ เช่น พระเยซูตรัสไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่ 3 ข้อที่ 16 ว่า พระเจ้าทรงรักมนุษย์และโลกยิ่งนัก ถึงกับได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ คือพระเยซูคริสต์ เพื่อทุกคนที่วางใจพึ่งพาในพระบุตรนั้น จะไม่พินาศ ตายนิรันดร์อยู่ในความบาป แต่ได้รับการบังเกิดใหม่มาเป็นลูกของพระองค์ มีชีวิตนิรันดร์ที่เป็นของพระองค์ เหมือนพระองค์ เป็นพระคำความจริงของพระเยซูคริสต์ที่ง่ายๆ เข้าใจไม่ยาก ไม่ได้ลี้ลับตรงไหนเลย และโดยการดำรงอยู่ในความจริงนี้ เราได้มีความสัมพันธ์ที่มั่นคง และไม่มีวันแตกแยกกับทั้งพระบิดาและพระบุตร เราได้รับชีวิตนิรันดร์จากการบังเกิดใหม่ เข้าร่วมส่วนเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระองค์ โดยผ่านทางความเชื่อวางใจในผลงานที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่จากความพยายามของเราเอง ในพระธรรมโคโลสีบทที่ 2 ข้อที่ 6 ถึง 8 ได้บอกว่า ฉะนั้นในเมื่อท่านได้รับพระเยซูคริสต์หรือความจริงเป็นพระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตในพระองค์ หรือความจริงต่อไปเถิด ฝังรากฐานและมีชีวิตที่สร้างขึ้นจากพระองค์หรือความจริงให้ความเชื่อเข้มแข็งขึ้นตามที่ได้รับการสอนมาและท่วมท้นด้วยการขอบพระคุณพระเจ้า จงระวังอย่าให้ใครทำให้ท่านตกเป็นทาสด้วยปรัชญาที่ลวงหลอกและไร้ค่าตามประเพณีนิยมของมนุษย์และการบังคับของอำนาจแห่งวัตถุท้องฟ้าแทนที่จะดำเนินตามพระคริสต์หรือความจริง ล้ำหน้าไป หมายถึงการก้าวออกไปจากคำสอนที่แท้จริงของพระคริสต์หรือการพยายามเพิ่มเติมสิ่งอื่นเข้าไปในคำสอนของพระองค์ ซึ่งอาจนำไปสู่การหลงทางจากความจริงของข่าวดีแห่งพระคุณ การล้ำหน้าไปในที่นี้จึงหมายถึงการไม่ยึดมั่นในคำสอนที่พระเยซูได้ประทานไว้ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความเชื่อและความสัมพันธ์กับพระเจ้า การดำรงอยู่ในคำสอนของพระคริสต์เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเป็นการยืนยันถึงความสัมพันธ์ที่แท้จริงกับพระบิดาและพระบุตร อย่าแสวงหาความรู้ที่เกินเลยไปจากพระคำของพระคริสต์ การพยายามแสวงหาความจริงใหม่ๆ ที่ไม่ตรงกับสิ่งที่พระคริสต์ทรงสอน ไม่ได้นำเราไปหาพระเจ้า แต่กลับพาออกห่าง การยึดมั่นในรากฐานความจริงของพระคำของพระคริสต์ เช่น การได้รับรู้ความจริงและมั่นใจว่าเราได้รับชีวิตนิรันดร์และพระเจ้าทรงสถิตอยู่ภายในเราตลอดไปชั่วนิรันดร์ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ยึดมั่นในความจริงนี้ก็พอแล้ว ความจริงแล้วแค่เรารับรู้ว่าพระบิดากับพระเยซูได้เข้ามาอยู่ในเรา เป็นหนึ่งเดียวกันกับเราตลอดไปก็พอแล้ว ไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรอีก ความจริงไม่เปลี่ยน โลกอาจเปลี่ยนไป แต่พระคำของพระคริสต์ยังคงเป็นหลักที่มั่นคง พระเจ้าอวยพรครับ